สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมตำนานมังกรหยก M นะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ลุงก็จะมาแนะนำนะครับตัวละครตัวม่วงที่น่าใช้นั่นเองครับ ใช่แล้วครับทุกคนฟังไม่ผิดครับตัวม่วงครับผม อันนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นนะครับมือใหม่ที่ยังมีตัวทองเนี่ยไม่เยอะนะครับ แล้วก็ พอมีตัวทองไม่เยอะแล้วจำเป็นจะต้องปั้น ตัวละครขึ้นมาเพื่อใช้ในทีมสองทีมสามนะครับหรือสำหรับคนที่ มีตัวละครไม่พอนะ ที่จะปั้นเป็นทีมสี่ทีมห้านะครับเพราะงั้นก็แนะนำตัวละครตัวม่วงที่น่าปั้นแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ มาผมเราไปเริ่มกันด้วยตัวละครม่วงตัวแรกนะครับนั่นก็คือเอี้ยปุกหุยนั่นเองครับ
我姓杨，叫杨不悔。我娘在这件事情上永远都没有。
ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแนะนำเลยนะครับเพราะว่าเอี้ยปุกหุยเนี่ยมี skill คล้ายๆกับเซียวเจียวเลย ก็คือเป็น skill ที่ heal ให้กับทีมนะครับทั้งทีมนะครับเรียกได้ว่าเป็นน้องๆเสี่ยวเจียวเลยนั่นเองนะครับ skill แรกนะครับก็จะเป็น skill ที่ไว้ใช้ heal นะครับทั้งทีมนะครับ skill นี้จะคล้ายๆกับเสี่ยวเจียวเลยก็คือสร้าง damage นะครับให้กับศัตรูคนเดียวแล้วก็รักษาปริมาณเลือดให้กับทั้งทีมนะนะครับ skill ที่สองนะครับ ก็จะเพิ่มค่าโจมตีนะครับให้กับตัวแถวหลังนะครับเมื่อ เอี้ยปุกหุยเนี่ยโจมตีทั่วไปนะ skill ที่สามนะครับเมื่อศัตรูตายนะครับมีโอกาสที่จะ กระตุ้นนะครับเพื่อ heal นะครับ ตัวละครให้กับฝ่ายเราทั้งหมดอีกเช่นกันนะครับเท่ากับว่าตัวเอี้ยปุกหุยเนี่ย มี skill heal สอง skill นะแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับก็คือเพิ่มค่าโจมตีให้กับตัวเองนั่นเอง ตัวต่อไปนะครับที่เป็นตัวน่าใช้นะครับตัวที่สองนะครับก็คือเล็กบ่อซวงครับ อ่าสาเหตุที่เล็กบ่อซวงเนี่ยเป็นตัวน่าใช้นะครับเพราะว่า skill ที่สองนะครับของเล็กบ่อซวงนะครับเมื่อถูกโจมตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เป้าหมายติดแช่แข็งสองรอบครับผมอ่า skill นี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ skill แรกนะครับนอกจากจะทำ damage เดี่ยวแล้วนะครับ ยังมีการ buff เพิ่มเกราะตัวเองนะครับต่อต่อเนื่องสามรอบแล้วก็ฮิวเลือดนะครับ อีกต่อเนื่องสามรอบนะครับ skill ที่สามนะครับถ้าเกิดว่าเลือดของตัวเองต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสร้าง damage กำลังภายในให้กับศัตรูทั้งหมดแล้วทำให้เป้าหมายนะครับแช่แข็งหนึ่งรอบนะครับ ซึ่ง จะมีโอกาสอีก เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่กำหนดไว้นะครับทำให้เป้าหมายแช่แข็งเพิ่มพิเศษอีกหนึ่งรอบนะครับ แต่ว่า skill นี้เกิดผลแค่หนึ่งครั้งในการต่อสู้นะครับ skill สุดท้ายก็คือเพิ่มค่าเกราะให้กับตัวเองครับจาก skill ของเล็กบ่อซวงเนี่ยทำให้ตัวเล็กบ่อซวงเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวที่เหมาะสมกับจะเป็นตัวแท้งประมาณหนึ่งเลยนะทุกคน ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น
我要求见。问花花不，我三次报仇不成，
อ้วงง้วนเพี้ยนะครับ
自愿本领不见。
ซึ่งอ้วงง้วนเพี้ยเนี่ยข้อดีก็คือ มี skill ลดโทสะของศัตรูนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ skill สองนั่นเอง skill แรกนะครับเป็นการโจมตีศัตรูทั้งกลุ่มนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีศัตรูทั้งกลุ่มด้วย skill แล้วนะครับ skill สองก็จะทำงานนะครับ โดยการลดโทสะ ฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับ ซึ่ง skill สองนี้นะครับ การลดโทสะเนี่ย คือจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า skill นี้เนี่ยไม่ได้กำหนดไว้ว่ามีโอกาสติดลดโทสะเท่าไหร่ นั่นหมายถึงว่า ใช้ skill โจมตีทุกคนปุ๊บลดโทสะไปทันทีตามที่กำหนดไว้นะครับอ่า skill สามเนี่ย เมื่อทำการโจมตีนะครับ จะเพิ่มโทสะให้ตัวเองด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็คือแปลว่า ยิ่งโจมตีนะครับ ก็จะยิ่งเพิ่มโทสะให้ตัวเองเร็วขึ้นนะครับ พอโทสะตัวเองเต็มก็ใช้ skill โจมตี พอใช้ skill โจมตีครับศัตรูก็จะถูกลดโทสะ อ่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าใช้เลยทีเดียว ส่วน skill สี่นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม critical ให้กับตัวเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะคือเฮงชูอิดนะครับ ซึ่งเฮงชูอิดเนี่ยข้อดีคือ มี skill buff เกราะนะครับ แล้วก็มี debuff ลดแม่นยำนะครับ skill แรกเนี่ยจะโจมตีศัตรูแถวหลัง แล้วก็ลดแม่นยำของอีกฝ่ายนะครับสองรอบนะ นอกนั้นนะครับก็จะเป็น skill ที่เพิ่มเกราะนะครับ แทบจะทั้งหมดเลยนะ skill สองเนี่ย เมื่อเลือดตัวเองต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มโล่นะครับดูดซับ damage ให้กับตัวเองนะครับ skill สามเพิ่มเกราะนะครับ เป็นจำนวนที่กำหนดไว้นะ skill สี่นะครับ buff เพิ่มเกราะให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ อ่านี่คือข้อดีของเฮงชูอิดนะ ก็เหมาะจะเป็นตัวเสริมในทีมนะครับ เรียกได้ว่าเป็นได้ทั้งตัว buff และ debuff ในตัวเองนั่นเอง ตัวต่อไปนะครับ
很多人。
ก็คืออ้าวเอียงเค้กครับ
你如此美貌，我实在是熬不了。
อ้าวเอียงเค้กเนี่ยข้อดีก็คือมี skill heal นะครับ และมี skill ตีแล้วติดหินนะครับ อ่าดู skill แรกกันก่อนครับ skill แรกเนี่ยเป็น skill ทำ damage ปกตินะครับ ให้กับจอมยุทธศัตรูสุ่มสองคน นะครับ skill สองครับเป็น skill highlight ครับ กระตุ้นเมื่อจบรอบนะครับ เมื่อจบรอบแล้วเนี่ยจะทำการรักษานะครับ หรือว่า heal นะครับ อ่าตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้ให้กับจอมยุทธศัตรูให้กับจอมยุทธฝ่ายพันธมิตรเราที่มีเลือดต่ำที่สุดนะ นะครับ skill สามนะครับเมื่อเลือดตัวเองต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสร้าง damage นะครับให้กับศัตรูทั้งหมด และทำให้ศัตรูทั้งหมดนะครับติดหินนะครับหนึ่งรอบอ่านั่นแปลว่า ศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะจะจะติดหินแน่นอนหนึ่งรอบนะครับเมื่อเลือดของอ้าวเอียงเค้กลดลงต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ skill นี้เนี่ย ใช้ได้ผลเพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้เท่านั้นนะครับ
要是天地人间
ตัวต่อไปครับเตียชุยซัวครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวโจมตีเดี่ยวนะครับที่ค่อนข้างจะ
不好。
มี damage ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ skill แรกนะครับเป็นโจมตีเดี่ยวซึ่งเปอร์เซ็นต์ของโจมตีเดี่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะในบรรดาตัวม่วงนะครับ แล้วก็ skill สองนะครับเมื่อเลือดตัวเองต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มค่าโจมตีของตัวเองนะครับเป็นจำนวนที่กำหนดไว้นะ นะครับ skill นี้เกิดผลเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ skill สามนะครับเมื่อโจมตีนะครับมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติด stun นะครับหรือว่ามึนงงหนึ่งรอบนะแล้วก็ skill สี่เนี่ยก็จะเพิ่มค่าโจมตีให้กับตัวเองนะครับ เรียกได้ว่านอกจากจะโจมตีเดี่ยวรุนแรงแล้วนะครับยังมี skill stun ทำให้ศัตรูเนี่ยติดมึนงงด้วยนะ
不美，
ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นฮึงหลีเต็งครับ
为什么这么狠心？回来也不肯见我。
ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่มี skill ควบคุมครับผม นะครับ skill ของฮึงหลีเต็งนะครับ skill แรกนะครับเป็นการโจมตีใส่ศัตรูแถวหลังนะครับแล้วมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งนะครับหนึ่งรอบ นะครับ อีก skill หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างดีก็คือเมื่อโจมตีทั่วไปนะครับจะ heal นะครับ heal เลือดเท่ากับ ปริมาณที่กำหนดไว้นะครับ ให้กับตัวเองนะ นะครับนอกนั้นก็จะเป็นการสร้าง damage นะครับ skill สามเป็นการสร้าง damage ให้กับ เป้าหมายที่เป็นค่ายมังกรหยกเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ skill สี่เนี่ยเพิ่มค่าโจมตีให้กับตัวเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอีกเช่นกันนะ เรียกได้ว่าใครที่อยากได้ตัวทำ damage นะครับตัวนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนั่นก็คือพญาค้างคาวปีกเขียวครับ skill แรกนะครับ เป็น skill ที่โจมตีฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับ damage เนี่ยอาจจะน้อยก็จริงนะครับแต่ว่าที่ดีก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยถูกพิษนะครับติดพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ติดพิษเนี่ยเป็นรอบละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเลเวลหนึ่งนะครับที่สำคัญคือพิษเนี่ยอยู่สามรอบนะครับ อ่าแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า skill จะเบาเกินไปหรือเปล่านะครับมี skill สองเพื่อเพื่อ buff ครับผม skill สองเนี่ย กระตุ้นเมื่อฆ่านะครับอ่าเมื่อ เมื่อฆ่าฝั่งตรงข้ามได้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีตัวเองนะครับต่อเนื่องจนถึงจบการต่อสู้เลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าการเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยก็ไม่น้อยนะครับ แล้วก็ skill สามนะครับเพิ่มโบนัสนะครับต่อเป้าหมายที่ถูกพิษนะครับอ่าต่อเนื่องจนถึงจบการต่อสู้เลยนะ แล้วก็ skill สี่เนี่ยเป็นการ buff พลังโจมตีของตัวเองนะครับเรียกได้ว่ามีแต่ skill buff โจมตีตัวเองแล้วก็ buff damage นะครับ อ่า skill buff ทุกอย่างเนี่ยก็จะช่วยให้ skill หนึ่งเนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นนั่นเอง
天鹰将修炼。
ตัวต่อไปนะครับอินทรีคิ้วขาวนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีอีกตัวหนึ่งนะครับของตัวม่วงนะ นะครับก็คือข้อดีของอินทรีคิ้วขาวนะครับก็คือมี damage พิษนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูติดมึนได้ด้วยนะครับ skill แรกนะครับ โจมตีศัตรูนะครับทั้งกลุ่มเลยนะครับมีโอกาสถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดมึนงงหนึ่งรอบนะครับแล้วก็จะสร้าง damage พิษนะครับ โจมตีเป้าหมายนะครับ สองรอบนะนี้ไป combo กับค้างคาวปีกเขียวได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ skill สองนะครับ เมื่อโจมตีเนี่ยจะสร้าง damage พลังภายนอกนะครับ ของการโจมตีให้กับเป้าหมายที่มีเลือดต่ำกว่าตนเองเป็นพิเศษด้วยนะ นะครับพูดง่ายก็คือ ถ้าโจมตีแล้วนะครับ จะสร้าง damage ให้กับคนที่มีเลือดต่ำกว่าเนี่ยแรงขึ้น แรงกว่าเดิม นะครับ skill สามนะครับโจมตีโดยทั่วไปนะครับ มีโอกาสที่จะสร้าง damage พลังภายนอกนะครับให้กับศัตรูแถวหน้านะครับ หลังจากสร้าง damage แล้วนะครับมีโอกาส เป็นเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้นะครับทำให้ติดมึนงงอีกหนึ่งรอบนะครับ skill สี่ก็แน่นอนว่าเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนั่นเองนะ
这是我犯一招。
ตัวต่อไปนะครับก็คือก๊วยพัวลู่นะครับ
然而何不在无中收起浑身五十招？
ก๊วยพัวลู่เนี่ย เป็นตัวละครที่มีข้อดีก็คือ โจมตีแถวหลังนะครับทำให้แถวหลังติด damage ต่อเนื่องแล้วก็ มีโอกาสที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับติด stun นะครับ มาดูกันครับ skill แรกนั่นเอง skill แรกก็คือโจมตีแถวหลังครับและทำให้ แถวหลังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับสาอาได้รับสถานะบาดเจ็บภายในนะครับสองรอบ skill สองนะครับจะเป็นการ buff นะครับพลังโจมตีของตัวเองนะครับจนถึงจบการต่อสู้นะซึ่ง buff การโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ skill ที่สามนะครับการโจมตีทั่วไปนะครับมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติด สถานะมึนงงนะครับแล้วก็ skill ที่สี่นะครับเพิ่ม critical ของตัวเองนะครับจนถึงจบการต่อสู้เช่นเดียวกันนะ ก็คือเป็นตัวที่เน้น damage นั่นเองนะครับก๊วยพัวลู่นะ
吾妹虽然得满钱，但这正是有时我说过，这收留。
ตัวต่อไปนะครับก็คือตาเออปลาครับผม ตาเออปาเนี่ยข้อดีคือมี skill มึนงงครับและมี skill heal ครับผม อ่ะมาดู skill กันนะครับ skill แรกนะครับ ก็เป็นการโจมตีนะครับศัตรูศัตรูแบบสุ่มสามคนนะครับและมีโอกาสที่จะทำให้ติดมึนงงหนึ่งรอบนะครับ อ่ะแต่ว่าโอกาสในการติดมึนงงค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะ นะครับ skill อื่นๆเนี่ยก็คือทั่วๆไปนะครับ skill highlight นะครับ skill ที่สามนะครับเมื่อถูกโจมตีนะครับลด เพิ่ม damage เป้าหมายนะครับ สองรอบนะครับแล้วก็ skill ที่สี่นะครับเมื่อโจมตีทั่วไปเนี่ย ก็จะ heal นะครับเลือดนะครับเท่ากับ เปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้นะครับของขีดจำกัดปริมาณเลือดนะครับ อ่าพูดง่ายๆก็คือยิ่งเลือดตัวเองเยอะเนี่ยก็ยิ่งฮิวแรงนั่นเองนะ นี่คือตาเออปานะครับ
离了下九之物。
ตัวต่อไปนะครับก็คือเท่าผู้กันกระเรียนนะครับหรือว่ามารขาวนั่นเอง มารขาวนะครับ ข้อดีของตัวนี้เนี่ยคือจะเป็นการลดเกราะนะครับ debuff ลดเกราะ นะครับ skill แรกนะครับจะทำการโจมตีศัตรูแถวหน้าแล้วลดเกราะลงสองรอบนะครับ skill สองนะครับเพิ่มค่าโจมตีของตัวเองนะครับ skill สามนะครับ การโจมตีทั่วไปมีโอกาสที่ทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับ damage บาดเจ็บภายนอกนะครับ เพิ่มเติมนะสองรอบนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับเมื่อเลือดตัวเองต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มเกราะให้กับตัวเองนะครับสองรอบนะ นะครับจริงๆแล้วเนี่ย
让你尝尝我玄山掌的厉害！
มารขาวนะครับเอาไว้ combo กับมารดำนั่นเองนะนะครับอ่าเราไปดูมารดำกันนะครับ มารดำก็คือเท่าไม้เท้ากวางนั่นเองนะครับมารดำเนี่ยเป็นตัวละครที่มี skill โจมตีเดี่ยวค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะนิ่งเงียบด้วยมีโอกาสติดนิ่งเงียบค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ นิ่งเงียบก็คือทำให้ศัตรูติดสถานะใบ้นั่นเองใช้ skill ท่าไม้ตายไม่ได้นะครับ skill ที่สองนะครับก็การโจมตีทั่วไปนะครับ มีโอกาสที่ทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับ damage บาดเจ็บภายนอกนะครับสองรอบนะ skill ที่สามนะครับเป็นการเพิ่มเกราะให้กับตัวเองนะครับจนถึงจบการต่อสู้โดยการเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ skill ที่สี่เป็นการเพิ่มค่าโจมตีของตัวเองนะครับอ่ะอันนี้คือเท่าอันนี้คือมารดำกับมารขาวนะครับทุกคน ต่อไปนะครับอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับนั่นก็คือ เจงกิสข่านครับ
要让青草覆盖的地方
เจงกิสข่านเนี่ย
成为我的木马之地。
เป็นตัวที่เหมาะกับการแทงนะครับค่อนข้างเยอะมากเลยนะเพราะว่าข้อดีของเจงกิสข่านนะครับก็คือ skill เขาเนี่ยจะเพิ่มเกราะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มี skill โต้กลับครับ อ่าน่าเสียดายมากๆเลยนะครับที่เจงกิสข่านเนี่ยเป็นตัวม่วงนะครับคือถ้าเป็นตัวทองนะเป็นตัวที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ skill แรกนะครับ จะสร้าง damage พลังภายนอกนะครับ ให้จอมยุทธแถวหน้า แล้วก็ buff เพิ่มเกราะตัวเองไปด้วยนะครับสองรอบนะ skill ที่สองนะครับ เป็นการเพิ่มเกราะตัวเองไปเลยตรงๆนะครับ จนจบการต่อสู้นะครับ เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ skill ที่สามนะครับ เมื่อเลือดตัวเองต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเพิ่มเกราะตัวเองนะครับ อีกสามรอบนะครับ ซึ่ง skill นี้จะเกิดผลเพียงแค่ครั้งเดียวในการต่อสู้นะ ส่วน skill สุดท้ายนะครับ เมื่อตัวเองถูกโจมตีนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะตอบโต้กลับเป้าหมายนะครับ สร้าง damage นะครับ พลังภายนอก นะครับ ตอบโต้เป้าหมายนั่นเองนะครับ ก็แปลว่าเจงกิสข่านเนี่ยโอ้โหเหมาะเป็นตัวแท้งมากๆเลยนะครับ เกราะเยอะสุด
我眼睛虽然瞎了，
ๆเอาละครับตัวต่อไปก็คือกัวเต็งอักนะครับ
心不瞎。
ซึ่งกัวเต็งอักเนี่ย ข้อดีก็คือ skill เนี่ยเป็น skill แบบจู่โจมเดี่ยวนะครับ ซึ่ง skill จู่โจมเดี่ยวเนี่ยค่อนข้างรุนแรงอยู่แล้วนะครับ นอกจากจู่โจมเดี่ยวแล้วเนี่ยยังทำการ heal เดี่ยวด้วยนะครับ อ่ะไปดู skill กันครับ skill แรกนะครับ เป็นการโจมตีศัตรูคนเดียวนะครับ แล้วก็จะ buff เพิ่มค่าโจมตีของตัวเองนะครับสามรอบ skill ที่สองนะครับ เมื่อโจมตีทั่วไปนะครับ จะ เป็นการสร้าง damage พลังภายนอกนะครับ ให้กับเป้าหมายศัตรูที่มีเลือดต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็ฮิวเลือดนะครับ เท่ากับเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้ให้กับ ฝ่ายพันธมิตรที่มีเลือดต่ำสุดนะครับ โห skill นี้นี่คือดีสุดๆ skill สามนะครับ ก็คือเพิ่มค่าโจมตีให้กับตัวเองนะ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ skill นี้จะทำงานเมื่อทำการโจมตีนะครับ สร้าง damage พลังภายนอกของพลังโจมตีให้เป้าหมายที่เป็นค่ายมังกรหยกเป็นพิเศษนะครับ เอาละครับ จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวสีม่วงนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับที่ skill เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นนะครับเสียน่าเสียดายจริงๆนะครับ ที่เป็นแค่ตัวม่วงนะครับ ซึ่งข้อเสียของตัวม่วงเนี่ยก็คือสามารถอัพดาวไปได้สูงสุดแค่ห้าดาวเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถอัพขึ้นแดนชาญหรือว่าจุดลูกไฟขึ้นได้นั่นเองนะครับ นั่นทำให้ ตัวม่วงเนี่ยเป็นตัวละครที่ ไม่สามารถไปได้ไกลเท่าที่ควรนะนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จัดทำขึ้นมานะครับ เพื่อให้ทุกคนนะครับได้เล่นนะครับ ตัวละครที่ อาจจะไม่ได้เล่นแบบจริงจังมาก แต่ชอบตัวละครนี้จริงๆนะครับ หรือเล่นแบบขำๆนะครับ ก็ปั้นตัวละครขำๆได้นะ สำหรับคนที่จะเล่นแบบจริงจังเนี่ย พี่ลุงก็ยังไม่แนะนำให้เล่นตัวม่วงนะครับ เพราะว่า ในระยะยาวนะครับ ตัวม่วงเนี่ยไม่สามารถ จุดลูกไฟได้นั่นเองนะพอไม่สามารถอัพตัวขึ้นลูกไฟได้นะครับ ทำให้ตัวละครเนี่ยไม่แข็งแกร่งเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับ คนที่ในช่วงแรกนะครับยังไม่มีตัวทองมากพอนะครับที่จะไปทำทีมสามทีมสี่ทีมห้านะครับตัวม่วงก็เป็นอีก อีก choice นะครับอีกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างทีมนะครับเพื่อผ่านคอนเทนต์ของเกมไปได้ก่อนนั่นเอง เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจากกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย